ครับผมพี่น้องครับ นี่ครับ วันนี้ได้ เฮ็ดน้ำราดนะครับเนาะ ปลาราดพริกครับผม แต่ว่าผมก็เฮ็ดไว้แล้วครับ ไปเราจะไปราดปลากันครับ นี่ปลาเฮาครับ ปลานิลทอดครับผมปลานิลทอด เอาน้ำราดมาราดด้วยครับ ครับผมพี่น้องครับเมื่อกี้ก็ ราดน้ำราดเรียบร้อยนะครับเนาะ แต่ว่าบ่ถ่ายได้ถ่ายให้เบิ่งครับผม มันบ่มีแนวถือกล่องนะครับ ต้องเทน้ำราดลงราดนะครับแล้วเราก็จะโรย ผักชีครับ โรยผักชีลงไปครับ นี่ครับผม สีสันเฮาก็สิน่ากินครับผม มาแซ่บๆนำกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คนอีกคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้ <laughs> มาแล้วครับ แล้วเวียกแล้วงานแล้วก็มาครับ นี่ครับ ปลาราดพริกนะครับเนาะตัวใหญ่ๆครับผม ทักทายกันมื้อนี้ครับเฮ็ดเองนะครับมื้อนี้เฮ็ดเองเฮ็ดน้ำราดเอง แต่ว่าปลานะไปซื้อเพิ่นมานะครับเนาะไปซื้อปลาทอดเพิ่นมาเฮ็ดน้ำราดเองครับ อยากกินปลาราดพริกฝีมือเจ้าของนะครับเนาะ มาพี่น้องมา บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับ จวดเลยครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง เอานี่มาแล้วครับ เป็น น้ำราดสามรสนะครับเฮ็ดใส่น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำตาลใส่พริกกระเทียมสับของเฮาเนี่ยตำใส่กันครับผมแล้วก็ลงกระทะ คั่วน้ำมันให้หอมครับผมแล้วก็นี่แหละครับเป็นจั่งสีสันที่เห็นนะครับ มาครับพี่น้องครับ กินแล้วเฮ็ดงานต่อมื้ออื่นครับ กินแล้วก็ต้องอื้อนะครับ แซ่บเด้อ ฝีมือเจ้าของนะครับ นะครับเบิ่งเนื้อปลา ชิ้นใหญ่ๆครับ มาเด้อครับ หาข้าวหาปลามากินนำกันครับผมพี่น้องครับ แซ่บๆอีกคือเก่าครับมื้อนี้ครับ ทักทายกัน วันอังคารนะครับมื้อนี้ เมนูนี้ผมก็มักหลายๆครับ มันแล้วเข้าดีนะครับ น้ำราดมันเนี่ย ตักมาเสีย ราดใส่เข้าไป นะครับตักเนื้อปลามาใส่น้ำ ผักชีห้วยในจักหน่อยเนี่ย เข้ากันเลยครับพี่น้อง แซ่บครับผม มามาครับ กินแล้วพักผ่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมมาแค่นี้แหละครับผมมาทักทายกันซื่อๆครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแรงครับผมเฮงๆร่ำๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ